เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม คุณอมรรัตน์และประเทศไทยสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะคะคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกๆท่านนะคะวันนี้วันอังคารนะคะสิบสามตุลาคมค่ะ
อ่ะโอเคเข้าสู่ประเด็นเลยนะฮะ
ใช่แล้ว
เรื่องที่สังคมกำลังให้ความสนใจนะฮะเรื่องเป๊กสัญชัยร้อยโทสัญชัยเองตระกูล
เอ่งตระกูล
ลูกชายอดีตปลัดกระทรวงการคลังสามีนางเอกธัญญา คุณพ่อน้อง
ของน้องลียา
คุณพ่อน้องลียา
ใช่ค่ะ
บอกเต็มยศ
อืม
เพื่อประกาศให้สังคมรับรู้และตระหนักอีกครั้ง ผู้ชายคนนี้
อืม
มีชาติมีตระกูล
ค่ะ
มีฐานะ
ถูกค่ะ
และมีอายุ
มีอายุแล้วค่ะนับถึงวันนี้
เป็นพ่อคนแล้ว
ค่ะ
ไอ้แค่เป็นเป็นเป็นผัวใครไม่สำคัญเท่ากับเป็นเป็นพ่อคนแล้วล่ะ
อืมคุณพ่อน้องลียา
อ่ะโอเค อ่ะเข้าสู่ประเด็นฮะเป๊กสัญชัยไปมีเรื่องอีกครั้งนะฮะที่จริงแกก็มีเรื่องมาหลายครั้งแล้วล่ะครับ
อืม
ไปมีเรื่องอีกครั้งกับ กับคนที่เขาเรียกกันในแวดวงว่าหมอพาย
ค่ะ
หมอพายก็คือพันตำรวจโทนายแพทย์ปิยพงษ์สาครเย็น
ใช่แล้วสักวัน
เป็นหมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ใช่ค่ะ
ไปมีเรื่องกันที่
เชียงใหม่ งานแต่งงานใช่แห่งหนึ่ง
เป็นคดีความ หมอพายก็ไปแจ้งแจ้งความตำรวจนะครับกล่าวหาว่าเป๊กสัญชัย
อืม
ทำร้ายร่างกายและ
ทำร้ายร่างกาย
พยายามฆ่า
ใช่ค่ะก็เป็นคดีกันอยู่นะคะณขณะนี้
โอ้สังคมเขาสนใจมันจะจบอย่างไร
อืม
มีคนเอาคดีนี้ไปถามผบ.ตร.คนใหม่
โอ้ครับ
พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั่นนะครับ
อืม คำ
ผบ.ตร.จักรทิพย์ตอบสั้นๆตอบสั้นๆแรง
ใช่ค่ะ แต่ข้อความโอ้โห ได้ใจความจริงๆแรงแล้วก็กินใจตอบว่านะเชื่อว่าทุกคนในสังคมรู้ดีอยู่แล้วว่าร้อยโทสัญชัยเองตระกูลเป็นคนอย่างไรรู้เท่ากับที่ที่ทุกคนรู้
ตอบว่า โอเคเป็นคนอย่างไรผมไม่ทราบผม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าผมผมเพิ่งทราบว่าเป๊กสัญชัยเป็นข้าราชการ
อืม
แปลก
ค่ะไม่เคยมีใครรู้มาก่อน
เพราะว่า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  เพราะว่าชีวิตของผู้ชายคนนี้นั้นก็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 บินไปทั่ว
ค่ะ เรารู้คิดว่าเขาเป็นนักธุรกิจ
เพิ่งรู้ว่ามีอาชีพเป็นข้าราชการ
ใช่ค่ะ
และตกใจมากไปกว่านั้นอีก
อืม
เพิ่งรู้ว่ามีชื่อไปช่วยราชการภาคใต้
ค่ะ
เอาละครับ
อืม
<laughs> น่าสนใจ
เป็นข้าราชการในสังกัดปปท
เอ๊ะ เป็นข้าราชการแล้ว
ตำแหน่งนักสืบสวน
และไปช่วยราชการภาคใต้นะร่อนไปร่อนมาได้อย่างไร
ค่ะ อืม มีตำแหน่งด้วยนะเป็นนักสืบสวนชำนาญการพิเศษของปปท.
<laughs> ว่ากันไปว่ากันไป
แล้วไปช่วยราชการภาคใต้
เดี๋ยวขอขอสอบทานขอยืนยันสักนิดหนึ่งนะฮะเราจะไปกันที่เลขาธิการปปทเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐนะฮะปปท
อืม หรือปปท.นะคะคุณประยงปิยาจิต
คุณประยงปริยาจิต
นะคะสวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาละครับขอสอบทานนิดหนึ่งสังคมเพิ่งรู้นะว่าเป๊ก สัญชัยเป็นข้าราชการและเป็นข้าราชการสังกัดปปทเหรอฮะ
ใช่ครับ
อือหือตำแหน่งจริงๆคือตำแหน่งอะไรอ่ะเป๊กเป๊ก สัญชัยนะ
นักบริหารงานยุติธรรมชำนาญการพิเศษ
นักบริหารงานยุติธรรม
บริหารงาน
ฮะฮะ
ยุติธรรมชำนาญการพิเศษ
ครับ
ชำนาญการพิเศษ
เอ๊ะสังกัดปปท.มานานหรือยังคะ
คือเขาโอนมาอยู่ปปทเมื่อปีห้าห้าครับ
อ๋อโอนมาปีห้าห้า
โอนมา
อ่าแล้วก็
โอนมาจากหน่วยไหนฮะ
ดี เอส ไอ ครับ
อ๋อเดิม
กรมสอบสวน
อ๋อเดิม
อยู่ดีเอสไอ
คดีพิเศษ ครับผม
และโอนปีห้าห้าโอนมาที่ปปท
ครับ
อืมแล้วก็มาลงในตำแหน่งนักบริหารงานยุติธรรมชำนาญการพิเศษนะฮะ
ถึงที่สุดก็ก็มาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็ไปช่วยราชการที่สบตเมื่อปีห้าหกครับ
ปีปีถัดมาปีห้าหกนี่ไปช่วยราชการที่สอบต
ครับผม
ศูนย์อำนวยการบริหารจัดการจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ
ชายแดนภาคใต้
ครับ
เอ๊ะเขาขอตัวไปเขาเขาขอไปหรือใครขอมาหรืออย่างไรครับ
คือรายรายละเอียดตอนนั้นจำรายละเอียดไม่ได้นะครับ
อืม
แต่รู้สึกว่าจะมีขอมาปกติถ้าเกิดไม่ขอเราก็จะไม่ให้นะครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อมีการขอตัวไปช่วยราชการสอบ
ปกติ อ่า
ฮะ
ต.
อ่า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 เพราะว่าบางหน่วยเนี่ยเขาจะต้องการ
เมื่อปีห้าหก
ความ สามารถเฉพาะบุคคลอะไรตรงนี้มันเป็นเรื่องเหตุผลความจำเป็นนะฮะเพราะ
อืม
อืม
ปกติส่วนราชการเราเราก็ถ้าไม่
อืม
ไม่มีอะไร
ไม่ได้ขอมาอืม
ข้อขัดข้องเราเราก็จะสนับสนุนอยู่แล้วนะครับทีนี้
ค่ะ
ครับ
เอ่อก็ก็ เราก็ให้ไปตั้งแต่ปีห้าหกนะครับ
ตั้งแต่ปีห้าหก
ครับ
การการไปช่วยราชการนั้นจะมีระยะเวลาระบุไว้ในในคำสั่ง
ก็ก็มีมีมีครับทีนี้ว่าในเนี่ยพอมาตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่า เอ่อระยะเวลาช่วยก็ถึงวันที่สามสิบกันยาที่ผ่านมา
สามสิบกันยาห้าแปด
อ๋อสิ้นสุดแล้ว
อ่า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 
สามสิบกันยาห้าแปดเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับอ่า
สรุปแล้วก็คือโอนจาก ดี เอส ไอ มาปปทยังไม่ได้ทำงานปปทเลยก็ไปช่วยราชการ
อ๋อทำทำก็อยู่ประมาณปีหนึ่งตรงนั้นนะนะฮะ
อยู่ปปทปีหนึ่งประมาณโอนมาปีห้าห้า
ประมาณช่วงหนึ่ง อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมคะแล้วช่วงห้าหก
เดือนละจำไม่ได้ครับ
อืมอืมอืม
ห้าหกก็โอนไปสอบตมีการขอตัวไปช่วยงาน
อ่าฮะ ครับ
อืมอืมเอ๊ะไปช่วยไปช่วยราชการที่ภาคใต้ทำไมเจ้าตัวเนี่ย
ค่ะ
บินไปทั่วนะฮะแล้วไปมีเรื่องที่เชียงใหม่
ไม่ไม่ก่อนก็ก็ต้องก็ต้องไปถามทางโน้นนะครับในรายละเอียด
อ๋อ
อืม
อ๋อฮะ เป็นเรื่องที่ทางสบตเขาขอตัวไป
ครับ
เราก็ให้ อืม ในต้นเรื่องเนี่ยเขาอ้างเหตุผลอะไรฮะ เอ่อ เป๊ก สัญชัยมีความสามารถพิเศษ มีความชำนาญการพิเศษ มีจุดเด่นอะไรอย่างไรจึงขอตัวไปครับ
อ๋อในใน ในเอ่อ ในในรายละเอียดไม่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 ตรงนั้นผมผมเองก็ยังยังไม่ได้ไปดูในรายละเอียดนะครับขออนุญาตครับ
อื ม โอเคเข้าใจ
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
เอ๊ะ สิ้นสุดคำสั่งเมื่อ สามสิบ กันยา ห้าแปด แสดงว่าก็ต้องถูกส่งตัวกลับหรือยังไงคะในกระบวนการ
ถูกต้องครับ
อืม
ฮะ
อือฮึ
ทีนี้เผอิญว่าทางโน้นก็ยังไม่ได้มีหนังสือส่งตัวมานะ
อืม
ทางสปตยังไม่มีหนังสือส่งตัว
ฮะในตอนแรกผม อ่า
อืม
อันนี้เป็นขั้นตอนทางธุรการนะครับก็ยังไม่
อือฮึ
ค่ะ
ได้มี หนังสือส่งตัวมานะฮะแล้วทาง
อืม
ในสัญทางคุณสัญชัยเองก็ยังไม่ได้มารายงานตัวทางนี้กับผมนะฮะยังไม่ได้มารายงานตัวกับผม
ทางเจ้าตัวอืม ว่ากลับมาปปท.แล้ว
ครับ
ยังไม่มีการรายงานตัว
อือฮึ
ตั้งแต่หลังวันที่ สามสิบ กันยาที่ผ่านมา
ครับผม
อืม แล้วครับ
เอ๊ะ ตามระเบียบราชการน่ะนะครับ เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการไปช่วยราชการนั้น เขาต้องมารายงานตัวทันที หรือต้องรอหนังสือส่งตัวกลับครับ ตามระเบียบ
มันมันปกติแล้วนะครับก่อนก่อนจะสิ้นสุดนะครับก็จะระหว่างหน่วยเนี่ยก็จะมีหนังสือแจ้ง
อืม
นะฮะ
อืม ครับ
ปฏิทินเผอิญตรงนี้เนี่ยมันมันไอ้ปกติตรงนั้นมันเป็นขั้นตอนทางธุรการ
อืม ครับ
นะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
ก็ก็พอเลยไปเนี่ยปกติมันมีมาทีหลังแล้วก็จะพอมาแล้วเราก็จะขอให้ช่วยต่อหรืออะไรก็ว่าไปแต่เผอิญครั้งนี้เนี่ยทางโน้นก็ยังไม่ได้แจ้ง
โอเค ครับ ครับ
ไม่มีหนังสือขอต่อหรืออะไร
มานะฮะพอไม่ได้แจ้งมาเนี่ยมันมันก็หมดโดยปริยาย
เอ่อโดย
อ๋อ
โดย โดย โดยระบบ หนึ่ง ตุลาคมต้องมารายงานตัวแล้ว โดยระบบก่อนนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
แต่เขามาราย เขายังไม่ได้มารายงานตัวเหรอฮะ
ยังยังครับ
สิบกว่าวันที่ผ่านมาไม่ได้มารายงานตัวที่ปปท.
เอ่อกับผมยังครับ
แล้วจริงหรือไม่ครับ อยู่ๆนะฮะ ก็มายื่นหนังสือขอลาออกจากราชการ
เอ่อตรวจสอบแล้วปรากฏว่าอย่างนี้ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อืม
มีการมายื่นที่สำนักงานนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
มายื่นที่สำนักงานแล้วก็ทางผู้บังคับบัญชาก็ทำแจ้งเรื่องไป ที่ส่วนงานที่รับผิดชอบก็คือเรื่องเอ่อ งานบริหารงานบุคคลเนี่ยเขาก็รับเรื่องคือเขารับมามายื่นมันเบื้องต้นเนี่ยยื่นเมื่อวันที่เจ็ด
อือฮึ เพราะ
อ๋อยื่นขอ
ตุลาครับ
เจ็ดตุลา
ลาออกตั้งแต่เจ็ด ตุลา
อ่าครับก็ก่อนก่อนที่จะมี
อืม
ก่อนเกิดเรื่อง
เหตุการณ์ตรงนี้นะครับ
ก่อนมีเรื่องที่เชียงใหม่
อืม
ใช่ครับ
อืม ก่อนมีเรื่องที่เชียงใหม่
ค่ะ
เอ่อ ในหนังสือขอลาออกนั้น เอ่อ ลา ลาออกมีผลตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
อ่ายังยังยังไม่มีผลนะนะฮะ
อืม
อ่าตรงนี้เนี่ย ผมเองก็ยังไม่เห็นหนังสือลาออกกันนะครับพอเอ่อ
อือฮึอือฮึ
พอมายื่นเนี่ยเอ่อทางผู้บังคับบัญชา
ครับ
เขาก็จะส่งไปส่วน ที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเขาจะต้องสำรวจตรวจสอบดูนะฮะว่ามีหนี้สินมีงานการอะไรค้างอยู่หรือเปล่าอะไรเปล่าแล้วเขาถึงจะทำความเห็นขึ้นมาให้ผม
ครับ อือฮึ อืม
ค่ะ
นะอันนี้เป็นขั้นตอนของทางราชการอยู่แล้วครับ
อืม
อืม ครับ
แต่ในขั้นตอนการยื่นลาออกเนี่ยเราต้องมีกระบวนการพิจารณาก่อน แล้วก็จะอนุมัติกำหนดวันให้ออกอีกทีหนึ่งหรือยังไงคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีผลของการลาออกถูกไหมคะ
อือฮึอือฮึ
ยื่นมาตั้งแต่วันที่เจ็ด
ยังยังยังครับฮะฮะเขาเขาในนั้นส่วนใหญ่หนังสือลาออกเนี่ยเขาจะขอให้
อือฮึ
กำหนดวัน
มีผลวันโน้นวัน นะฮะเขาก็จะระบุมา
ค่ะ อันนี้ระบุวันไหนอะคะ
สิบห้าครับ
ให้มีผลสิบห้าตุลานะ
ระบุสิบห้า
ครับ
แต่จะมี
ก็ก็เจ้าตัวเขาระบุมาอย่างนั้นแต่ในรายละเอียดเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบเสนอความเห็นขึ้นมา
โอเค
ค่ะ
โอเค
ครับ
แม้ว่าจะระบุในหนังสือว่ามีให้มีผล สิบห้า ตุลา แต่ถ้ายังไม่ได้รับการอนุมัติก็ยังถือว่ายังอยู่ในราชการ
ถูกต้องครับ
ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมจนกระทั่งถึงวันนี้ไม่ได้เข้ามาทำงานเลย ไม่ได้เข้ามาอะไรต่อมีอะไรเลยเนี่ยมันผิดระระเบียบราชการไหมฮะ
ไม่ก็ก็คือยัง ยังไม่ได้มารายงานตัวกับผมนะครับกับทางผู้บังคับบัญชาขั้นต้นก็ยัง
นั่นน่ะสิ ก็ยัง
ค่ะ
เอ๊ะ มันผิดไหมฮะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดก่อนยื่นลาออกเนี่ยค่ะ
คือคืออย่างนี้ในในส่วนของราชการเนี่ยมัน
ค่ะ
อืม
มันถามว่าโดยระเบียบมันก็ต้องเป็นอย่างที่ท่านว่านั่นแหละแต่
อืม
อืม
เผอิญว่าบางทีมันก็มีเหตุมีอะไรที่กฎหมายก็เปิดช่องไว้
อืม โอเค โอเค
นะถ้าคุณจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรตรง
อืม
โอเค
นั้นก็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 ว่ากันไปคุณเกิดขัดข้องอะไรขึ้นมาคุณก็
ค่ะ ต้องมาอธิบาย
อืมโอ
นะเออ
กันมา
เค
มันมันก็ต้องมาทำ
บอกกัน
ครับ
ทำเรื่องอธิบายกันอีกที
ครับ ครับ
อืม
คือเขาก็วิเขาก็วิจารณ์กันเยอะนะครับ ว่าเป๊กสัญชัยเนี่ยรับราชการแบบแบบไม่ได้อยู่ติดที่ทำงานเลย เขาก็งงๆกัน
ครับเข้าใจครับ
เข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> และโดยความเป็นจริงตั้งแต่หนึ่งตุลาต้องมารายงานตัวแล้วล่ะ คุณจะลาออกไม่ลาออก เอิ่ม การลาออกยังไม่ได้รับการอนุมัติเนี่ยคุณต้องมารายงานตัวต้องมาทำงาน
ครับ
ถูกไหมครับ แต่นี่ยังไม่ยังยังยังไม่เห็นหน้ากันเลย
ครับ
อืม มาก็ยื่นใบลาออกเลยเมื่อวันที่เจ็ด
อืมพอมามาวันที่เจ็ดก็มายื่นหนังสือลาออกแล้วก็หายไปเลยว่ากันอย่างนั้นเถอะ แล้วต่อมาก็ไปมีเรื่องที่เชียงใหม่
ครับ
เออ
ก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่นะฮะทางทางเราก็ได้
<laughs> ครับครับครับ
ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จ
ครับ
ค่ะ
จริง
โอเคโอเค
นะฮะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ทาง
โอเค
ผมจะต้องทำอยู่แล้วก็ดำเนิน
อืม
เอ๊ะทีนี้ผมสงสัยในระเบียบราชการสมมติว่าถ้าการลาออกยังไม่มีผลเนี่ยนะครับ
การไปแล้ว
เอ่อ แล้วไปทำอะไรที่ปีมีเรื่องมีราวอย่างที่เป็นข่าวไปมีเรื่องกับหมอพายที่เชียงใหม่เนี่ยนะฮะถึงขนาดถูกแจ้งความข้อหาฉกรรจ์เนี่ยนะฮะ พยายามฆ่านะฮะ เอ่อ หน่วยงานตามระเบียบราชการจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีการสอบสวนต้องมีอะไรต่อมีอะไรไหมฮะ
ถูกต้องครับต้องต้องก็คือผู้ในฐานะผู้บังคับบัญชาก็ต้องตรวจสอบแล้วครับ
อืมก็ต้องตรวจสอบ
อืม ก็ต้องดำเนิน
ว่าข้อเท็จจริงเป็น
นะฮะ
การ
ยังไงอะไรยังไงนะครับต้องก็เป็นกระบวนการสืบสวนนะฮะ
อืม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 
ตั้งกรรมการสอบ
เว้นแต่ใบลาออกได้รับการอนุมัติก็จบๆกันไปว่ากันอย่างนั้นเถอะ
คือคือคนละส่วนนะฮะไอ้ลาออกก็ส่วนหนึ่งไอ้การการสืบสวนสอบสวนก็ส่วนหนึ่ง
อืม อ๋อเหรอฮะ
อืม
อ่าฮะฮะก็ก็ไอ้ไอ้ในส่วนว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเขาลาออกก่อนหน้านั้นแล้วมาเกิดเหตุนั้นจบ
ค่ะ แต่อันเนี้ยลาออกหลังใบลาออกยังไม่ได้มีผล
อืม
เอ่ออันนี้ก็ก็ว่ากันไปส่วนของหนังสือลาออกก็พิจารณากันไปจะให้ออกไม่ให้ออกแต่ส่วนของไอ้การตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ต้องทำไป
ครับ โอเคเพราะแสดง
อืม
คนละส่วนกันครับ
ว่าแสดงว่าตราบใดที่ใบลาออกยังไม่มีผลนั่นนะครับเอ่อถ้าไปทำอะไรอาจจะมีความผิดทางด้านวินัยราชการก็ต้องสอบกันต่อ
ถูกต้องครับ
ขณะที่สอบกันนั้นค้างคากันอยู่นั้นสมมุติว่าการลาออกมีผลการสอบวินัยราชการก็ยังดำเนินต่อ
ลาออกกลางทาง
ถูกต้องครับ
อ๋อไม่ได้สิ้นสุด
ทีนี้ ทีนี้ตำ
ไม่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 จบนะฮะทางวินัยไม่
ไม่จบไม่จบโอ
จน
จบครับ
เคเข้าใจ
ผลจะสรุปสุดท้ายออกมาใช่ไหม
อืมอืมอืม
ฮะ
อืม
เอ๊ะแล้วทีนี้ทีนี้ตำแหน่งเอ่อสุดท้ายของเป๊กสัญชัยถ้าเทียบเท่าสี่เนี่ยมัน มันมันสี่อะไรฮะสี่แปดเนี่ย
สิบแปดครับ
สี่แปดก็เทียบเท่าผอ.กองแล้วนะฮะ
อืม
ครับใช่ครับก็ก็แต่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 อันนี้จะไม่ใช่ตำแหน่งทางบริหารนะครับ
โอ้ อ๋อฮะ
เป็น
อ๋อ
เป็นผู้เชี่ยวชาญอ่า
เป็นอ่าเป็นวิชาการฮะ
อ๋อ
ทางทางทางวิชาการ
ดังนั้นเอ่อต้องอยู่ติดออฟฟิศก็ได้
ก็ก็แล้วแต่ลักษณะงานนะฮะก็อยู่ลักษณะงานที่ว่า
<laughs> โอเค
ค่ะ
โอเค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 
ระหว่างที่เขาไปช่วยที่โน่นน่ะเขาทางโน้นจะมอบหมายงานอะไร
โอเค โอเค
โอเคค่ะ
นะฮะ
ได้ครับขอบพระคุณฮะคุณปีคุณคุณ
ครับผมครับยินดีครับผม
ประยงค่ะ
คุณประโยงครับคุณประโยงฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านเลขา
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะคุณประยงปรียาจิตนะคะเลขาปปทค่ะ
คือเขานินทากันเยอะ
ว่า
คือภาพภายนอกดูจากรูปแบบการใช้ชีวิตเนี่ยเขาเขานึกไม่ออกแล้วว่าเป็นข้าราชการ
อืม
ทีนี้ทีนี้เอาละครับทีนี้ทีนี้บรรดา เรื่องไปช่วยราชการทางภาคใต้
ใช่ค่ะ
ข้อมูลทางสบตเป็นอย่างเป็นอย่างไรฮะ
ก็คือได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณภานุอุทัยรัตน์เลขาธิการสอบตก็ข้อมูลสอดคล้องกันนะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นผลสืบเนื่องจากการช่วยราชการของเลขาสอบตคนก่อนหน้าที่เอาตัวมาช่วยก็อยู่จนถึงสามสิบกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยแหละก็สิ้นสุดคำสั่งละ
โอเคการ
สามสิบกันยายนห้าแปด
การมีชื่อไปช่วยราชการที่สบตที่ภาคใต้นั้นเกิดขึ้นในปีห้าหกตรวจสอบไปแล้วเป็นยุคของคุณทวีสอดส่องเป็นเลขาธิการสบต
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะมาช่วยราชการตั้งแต่ตอนนั้น
อืม มีความชำนาญเรื่องอะไรโดดเด่นเรื่องอะไร
เท่าที่ถาม
ทำไมจึงขอตัวไปไม่ทราบ
คุณภานุเนี่ยไม่ทราบแต่คุณภานุก็ถามว่าถามจริงๆเนี่ยมานั่งทำงานหรือเปล่า
อืม
ก็บอกว่าจริงๆแล้วภารกิจของคุณเป๊กเนี่ยส่วนใหญ่เป็นภารกิจทางด้านการประประสานงานประชาสัมพันธ์หรือยุทธศาสตร์อะไรต่างๆก็บอกก็มีหลายครั้งที่คุณเป๊กเนี่ยช่วยประสานงานกับนกแอร์ในการที่จะมาร่วมทำกิจกรรมกับคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เน้นงานประสานงาน
เดี๋ยว ทวนอีกครั้งนะครับคุณภานุไทยรัฐผอเลขาธิการสบตคนปัจจุบันบอกว่าเป๊กสัญชัย มาช่วยงานทางด้านประสานงานมั่งประชาสัมพันธ์มั่ง
ใช่ติดต่อประสานงานในการทำงานอาจจะไม่ได้ต้องนั่งโต๊ะเป็นประจำ
ไม่ต้องนั่งโต๊ะ
แต่มีการทำงาน
เหรอไม่
เขาบอกอาจจะไม่ได้ต้องนั่งโต๊ะหรืออยู่ประจำแต่เขามีการทำงานประสานงาน
ประสานอะไรฮะ
ประสานเนี่ยแหละเช่นประสานติดต่อกับฝ่ายต่างๆเขาบอกยกตัวอย่างประสานกับสายการบินนกแอร์มาทำกิจกรรมกับพื้นที่
ต้องใช้ระดับ สี่แปด ใช่ไหม
ก็เขามี connection นี่ก็เนี่ยตามอ้างอิงมา
ประสานประประสานงานกับนกแอร์ ต้องใช้สี่แปด
ไม่รู้สินะ
เหรอ
ไม่รู้สิคะก็ได้รับฟังมาตามนี้แหละ
เอาอย่างนี้ผมตั้งประเด็น
ว่า
ตั้งประเด็นเนี่ยนะฮะเอ่อใครอยากได้สิทธิ์ นับอายุราชการแบบทวีคูณ
อืม
มันโตเร็ว
ใช่ค่ะสองเท่าอ่ะไปสองปีเป็นสี่ปีอืม
มันสอบเทียบ มันเรียนรัด อายุราชการจริงๆสองปีแต่ถ้าไปช่วยมีชื่อไปช่วยราชการภาคใต้มันจะกลายเป็นสี่ปี
สี่ปีเลย ใช่อันนี้เป็นที่รู้กัน
เป็นที่รู้กันใครๆจึงปรารถนาที่จะมีชื่อไปช่วยราชการภาคใต้นี่ช่องโหว่หรือเปล่า
ใช่แล้ว เออ
ไปกันที่ไปกันที่
น่าคิด ไปกันที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายากันดีกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเลย ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีครับ
หายหน้าหายตา สวัสดีครับท่านผู้ชม
<chuckles> ค่ะ
คุณพรรัตน์
ท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านรัฐมนตรีหนีผมไปเที่ยวอเมริกานะครับ ผมไม่ได้หนีท่านรัฐมนตรี
ผมไปทำงานผมไปทำงาน
อืม
พูดไปเที่ยวเดี๋ยวผู้ฟังก็หาว่าผมเป็นนักเที่ยว
เข้าสู่ประเด็นครับเอ่อเป๊กสัญชัยมีชื่อไปช่วยราชการที่สบตแต่โดยข้อ
เดี๋ยวผม
แต่โดยข้อจริงตัวเขาไม่ได้อยู่ภาคใต้เลยเนี่ยมันมันเป็นไปได้อย่างไรครับเนี่ย
ผมเรียนนี้ว่า <coughs> เขาสังกัดปปท
ครับ
ใช่ค่ะ ปปทค่ะ
ใช่ครับ
อยู่ในกระทรวงยุติธรรมถูกต้อง
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วปปทก็จะมีปปทภาคก็แบ่งเป็นภาคภาคนะ
ครับ
อืม มีแบ่งเป็นภาคอีก
อือหือ ครับ
เป๊กเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ที่ภาคเก้าก็คือสงขลาแหละทางด้านใต้
ภาคเก้า
อ๋อ สังกัดภาคเก้าของป
อืม
อ่าเดี๋ยวไล่ฟังนะอ่า
ปท ค่ะ
ครับครับ
ก็ไปสังกัดภาคเก้าภาคเก้า
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องก่อนผมมาทั้งหมดนะ
ครับ
ค่ะ
อือหือ
น่าจะปีห้าห้าห้าหก
ครับ
ประมาณห้าหกนะ
ค่ะ
ปี
ห้าหกนะห้าหกกับห้าเจ็ดห้า
ฮะ
อืม
ผมถามแล้วเขา
ครับ
อืม
ครับ
ก็ไปไปสังกัดที่โน่น
ครับ
แล้วสมัยนั้นผอสบตสมัยนั้น
อือหือ
ค่ะ
ปีห้าหกอ่ะ
อืม
ครับ
ก็มาขอตัว
อืม
ไปช่วยงาน
ครับ
ที่สบต
ครับ
ในส่วนยุทธศาสตร์นะที่ผมจำไม่ผิดนะ
ส่วนยุทธศาสตร์
ค่ะส่วนยุทธศาสตร์
อ่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจไปประมาณนี้นั่นในส่วน
อื ม อืม ครับ
ค่ะ
ยุทธศาสตร์นะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการบังคับบัญชาก็ท่านต้องไปถามสบตทั้งหมด
การบังคับบัญชาจึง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 โอนไปที่สบตที่นี่ที่นี่ยืนยันว่าเมื่อปีสองพัน
จบแล้ว ผมให้สัมภาษณ์ท่านจบแล้ว เขาไปช่วยรายการไงเขาไปช่วยรายการ
ครับครับครับ ครับ
ช่วยการขาดก็หมายว่าเขาก็ไปเลย
ครับ ครับ ครับยืนยันว่ายืนยันว่าผอ.
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับอ่า สมัยนั้นสมัยนั้น
สบตเป็นคนขอตัวเอง
สบตใช่
เป็นคนขอตัวเอง
โดย ผอสบตสมัยนั้นมีหนังสือมา
อ๋อฮะ
อืม
กับผอเลขาสบทสมัยนั้นเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะ ขอตัวไปช่วยแบบนี้นี่ขอขาดเลยหรือว่าขอมีช่วงจังหวะเป็นรอบๆเป็นปีๆ
ขอขาดเขาขาดผมถามเขาว่าเขาขอขาดก็คือไปช่วยไม่ต้องกลับมาทำงานที่สบ
ขอขาดเลยเหรอคะ
อ๋อ
ส เอ่อปปท
เอ๊ะ
เพราะงั้นรายละเอียดท่านต้องต้องไปถามสบต
ขอ ครับ ครับครับ
ว่า ทำงานไหม
ทำงานไหม
ได้อะไรไหมเนี่ยผมไม่ทราบว่าเขาเคลื่อนไหวกันยังไง
อืม ทำงานไหม
ค่ะ
ได้อะไรไหม
ก็ท่านถามผมเมื่อกี้นี่
อืม ค่ะ
ผมตอบไม่ได้เพราะว่ามัน
เขา เขานินทากันว่าชื่อไปช่วยราชการที่สบตแต่ตัวไม่ได้อยู่ภาคใต้เที่ยวไปมีเรื่องจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
อืม นั่นแหละท่านต้องถามท่านต้องถามผู้บัญชาที่ ท่านต้องถามผู้บัญชาเขาที่นั่นว่า
อ๋อ
ว่าเออมันในก็ความเป็นมาเป็นอย่างนี้
ครับ
ก็ต้อง
อืม
ต้องท่านก็พอ
ครับ
พอเห็นภาพแล้วนะ
ครับครับ
ค่ะ
เอ๊ะผอ.สบตสมัยนั้นคุณภานุอุทัยรัตน์หรือคนก่อนครับ
โอเค
ก่อน ก่อนคุณนุใช่ไหมถ้าห้าหกเนี่ย
คุณก็ไปดูปีห้าหกที
น่าจะก่อน
<laughs> แหม
<laughs> แหม ไม่พูดหรอกผมไม่พูดอย่ามาหลอกให้
จะให้
ใครเป็นใครอืม
ผมพูด
ผมอยากให้ชื่อหลุดออกจากปากท่านรัฐมนตรีมันจะมีน้ำหนัก
อืมคนก็รู้ไม่ต้องพูดไอ้เรื่องเหล่านี้มันเวลามันจำกัดมันเวลามันกำหนด
หลุดออกจากปากหมาแก่นะไม่มีความหมาย ครับ
การทำงานของคนไปไปเอานะ
ครับ อื ม
เอานะท่านจะโยงผมเป็นเรื่อง <laughs> เอาแค่นี้
ประเด็นใหญ่ประเด็นใหญ่ก็คือตรงนี้ครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าการไปช่วยราชการเพื่อเอาสิทธิ์นับอายุราชการแบบทวีคูณทางภาคใต้เนี่ย
อืม
มันมีช่องว่างช่องโหว่มีการมั่วกันเยอะเหลือเกิน คิดว่ามันควรจะยกเครื่องอย่างไรหรือไม่ครับ
อืมในภาพรวม
วันวัน หลักการมันไม่ได้ผิดไง
ครับ
ค่ะหลักการไม่ผิด
ใช่หลัก
อืมอืม
แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ
การมันไม่ผิดท่านจะไปโทษหลักการท่านเห็นใจทหาร
อืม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 
เดินต๊อกต๊อกเบี้ยเลี้ยงไม่เท่าไหร่แล้ววันตุ้มพ่อแม่สูญเสียชีวิต
ครับ ครับ
คุณชดเชยอะไรเขาได้
ค่ะ
ครับ
มัน
อ่านั่น
ครับ
ไม่ใช่
คนทำงานจริงๆ
ใช่ใช่ครับแต่คนต่างหากคนที่ไปใช้ระเบียบต่างหากที่ไปใช้ไม่ถูกต้อง
อืมอืมอืม อืม อืม
ค่ะ เรา
นั่นแหละคือคือปัญหาแก้ที่คนหลัก
ค่ะ
เรา
การเขา
เราควรปรับอะไรยัง
อ๋อฮะ
ดูแลไว้ดูแลคนดี
ไงไหมคะ
อือฮึ
เราควร
นึกถึงคนดีอ่ะนึกถึงคนทำงานเนี่ย
อืมอืม
ค่ะ
สบายใจดี
เข้าใจเข้าใจ
เราควรมีอะไรมาที่จะควบคุมตรงนี้ให้มันบังคับใช้อย่างจริงจังไหมคะกับบางคนที่ใช้ช่องโหว่
ไม่มีอะไรหรอกก็ผู้บัญชานั่นแหละผู้บัญชามีอะไรเปล่า
<laughs> พูด
ก็ต้องถามเนี่ยเนี่ยอย่างกรณีนี้ถ้าผมไม่รู้นะ
ผู้บังคับบัญชามีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าผิด
อืม
ค่ะค่ะ
คุณก็ผู้บัญชาก็ต้องลงโทษผู้บัญชาเขาอีกชั้นนึงไปสิ
อ๋อตาม
อืม
คุณปล่อยได้ยังไง
สายงานกันไปอืม
ครับ
คุณไม่มันมีระเบียบแล้วในการมาทำงานต้องลงนามต้องต้องแจ้งต้องอะไรขาราชการสิบห้าวันปลดออกมันมีหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
อืม
มันก็ต้อง
อืม
มันก็ต้องลงโทษผู้บัญชาดิปล่อยปละ
อืม อืม
อืม
ละเลยอะไรไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าผู้บัญชาไม่อนุญาตเขาจะไปได้ยังไง
อืม อืม
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะผมไม่รู้แต่ท่านกำลังจะพูดถึงหลักการไงว่า
อืม ใช่
ใช่ค่ะหลักในภาพ
หลักการว่า
ๆๆอืม
รวมอะ
คนคนนี้เอ่อมีคนคนหนึ่งไม่ต้องมาติดที่งี้ก็ผู้บัญชาตรงนั้นแหละครับอย่าไปนั่นนะ
อืม อืม อืม
อืม
สุดท้ายจบลงตรง
ผู้บัญชาถ้าผู้บัญชาดูแลมันก็ระเบียบมันมันมันก็ทำตามระเบียบได้
ครับ ครับ
อืมเพราะมันมีระเบียบของมันอยู่แล้ว
แล้วครับ
ครับ
อืม
ใช่
ๆ อืม
นึกถึงคนดีนึกถึงคนทำงาน
ครับๆ ๆ ๆเอ๊ะ
ค่ะ
แต่ผมชอบจังที่เมื่อกี้เอ่อ
เราก็สบาย ฮะ
ท่านรัฐมนตรีบอกว่า ผู้บังคับบัญชามีอะไรหรือเปล่า
อืม
นั่นคือ
อืม
นั่นคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบแล้วล่ะ
อ่ะเราก็ไม่รู้เขาไง
<chuckles> อืม
อืม
เขาว่ามีอะไรหรือเปล่าท่านก็ไปถามเขาเออมีความจำเป็นต้องไปนู่นทำงานพิเศษทำงานลับมันมีเยอะแยะเลย
อืมอืม อืม อืมอืม อืม
ก็ต้องไปถามว่ามีอะไรกันหรือเปล่า
อืม อ๋อค่ะ
นั่นหมายความ
<laughs>
มีงานอะไรรับพิเศษ
อย่างนั้น
ดังนั้นดังนั้นดังนั้น
อืมอืม
เป๊ก สัญชัย มีชื่อไปช่วยงานภาคใต้ สบต. ทำงานไหม ได้อะไรไหม ต้องไปถามผู้บังคับบัญชา
แล้วท่านก็ อบต ท่านถามตรงนั้น
ต้องไปถามสบต. ไม่เกี่ยวกับปปท.
ใช่ครับใช่ครับไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวก็ช่วยกัน
โอเคโอเค
มันมันไปช่วยตั้งแต่สองสามปีมาแล้ว
อืมส่วนส่วนช่องว่างช่องโหว่เรื่องระบบไปช่วยราชการภาคใต้เพื่อเอาสิทธิทวีคูณนั้น
อืม
เอ่อ หลักการถูกต้องไปแก้ที่ผู้บังคับบัญชา
อืมใช่
ผู้บังคับบัญชาเท่านั้น
ใช่ ใช่ใช่คือ
ถ้าไม่มีอะไรไม่มีปัญหา ถ้ามันจะมีอะไรหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม
ใช่ครับ
โอเค
สมบูรณ์แบบ ขอบพระคุณฮะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรี
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณฮะ
คะ
สวัสดีครับครับ
ขอบพระคุณฮะสวัสดีฮะ
พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา
<laughs> วันนี้ประชุมครม.เริ่มเก้าโมงรายการมันเก้าโมงดังนั้นก็ต้องเทป
แน่นอน
สั้นๆแต่ว่าสาระครบถ้วน
ค่ะ
สรุปสรุปนะ
อืม
เพิ่งรู้ว่าเป๊ก สัญชัยเป็นข้าราชการ
สังกัดปปท
และเพิ่งรู้ว่าเป๊ก สัญชัยมีชื่อไปช่วยราชการภาคใต้
ที่สอบต.
สังคมคิดอย่างไร
ค่ะ ก็ฝากไปคิดกันต่อ ช่วงนี้ไปพักกันก่อนดีกว่า